สวัสดีครับ ผมบาส Neighborfoot ครับ อย่าเพิ่งตกใจครับ ขอถอดแป๊บ วันนี้จะมารีวิวแบรนด์ที่ไม่เหมือนใคร Gnuhr ครับผม Gnuhr นะครับ ผมถามเขาแล้ว <laughs> ว่ามันออกเสียงยังไงนะ G N U H R นะครับ Gnuhr เป็นแบรนด์จากพอร์ตแลนด์ของประเทศอเมริกานะครับ ก็แบรนด์นี้ค่อนข้างมีดีไซน์ที่ชัดเจน แล้วก็ performance แล้วก็แฟชั่นให้มันไปด้วยกันได้ ตัวกางเกงเขานะครับ ในช่องนี้ได้จริงเนี่ยแบบเนี้ยผมลองแล้วทั้งตัวที่เป็นโทรศัพท์มือถือนะแล้วก็รวมถึงหูฟัง AirPods อะไรเงี้ยครับ มันสามารถใส่ไว้ในเอวแบบนี้ได้เลย กางเกงเนี่ยจะค่อนข้างยาวนิดนึงไซส์เป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง มันประมาณไซส์ ยี่สิบแปด จนถึงประมาณ สามสิบสอง นะเพราะผมเอวประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็รู้สึกว่าแน่นแหละกางเกงที่มันไม่มีซับนะครับก็เนี่ยมันจะเป็นกางเกงโบๆแบบนี้เลยผ้ามันค่อนข้างบางแล้วก็สบายแล้วก็เย็นมากประมาณเนี้ย กว้างมากโปร่งมาก ลมเข้าดีมาก ต้องใส่กางเกงซับข้างใน เออ หรือจะเป็นกางเกงในทั่วไปอ่ะ มันเห็นเงาข้างในไหมเห็นนะครับเองราคาอยู่ประมาณ สามพัน เนาะ เป้น้ำเขาก็จะเป็นเป้น้ำที่ทำจากวัสดุ ผมว่าผ้ามันจะมีความคล้ายๆกับพวก ใครเคยใช้ไอ้พวกผ้าพันขาที่มันช่วยล็อกกล้ามเนื้อไหม โลโก้เขาเนี่ยมันจะสะท้อนแสงด้วยนะ ด้านข้างมันก็จะมีช่องตรงนี้นะ สามารถใส่แบบพวก AirPods อย่างนี้ได้ ผมใส่ AirPods เข้าไป นี่เห็นไหมมันก็จะอยู่ด้านข้างนี้ มันก็จะมีช่องอยู่สองช่องใหญ่ๆ เคยใส่แบบพวกโทรศัพท์เข้าไปในนี้ได้ ใครที่ใส่แบบพวกหมวกหรือใส่แบบปลอกแขนอะไรเงี้ยก็เอามาล็อกไว้ในนี้ได้ ใส่ให้ดูในช่องข้างบนมันก็จะมีใส่ได้อีกนิดนึง ตัวล็อกมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นห่วงเหล็กแบบนี้ แล้วก็ให้มาคล้องกับตัวรูที่อยู่อีกข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นแบบนี้มันก็จะล็อกแบบนี้เลย ผ้ามันจะเหมือนตัวล็อกกล้ามเนื้อเลย ผ้ารัดใครเคยใช้บ้างใส่ที่มันใส่รัดเพื่อดัดหลังให้หลังเราตรงอะไรเงี้ย ข้อดีคือมันไม่มีเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งมาล็อกล็อกคอเรามาก คือบางทีเวลาใส่เป้น้ำบางรุ่นอะตรงเนี้ยมันจะชอบมันล็อกคอเราอะมันทำให้เราปวดคอเวลาวิ่งแล้วก็เกร็งไหล่เนาะ แต่อันเนี้ยผมรู้สึกมันอยู่ดีกระชับดี แล้วก็ไม่ได้ปวดคอไปปวดไหล่อะไรเลยนะครับ ใส่ค่อนข้างสบาย ผมว่าใช้ได้ระดับหนึ่งแหละ ใครที่วิ่งเทรลแบบยี่สิบโลอะไรเงี้ย แต่อย่างหนึ่งเวลามันเปียกน้ำอ่ะมันก็จะหนักนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตำแหน่งมันผมว่ามันต่ำไปนิดนึง หัวมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เวลาจะกินก็ต้องก้มมาเยอะหน่อยนะไอ้โม่งเนี่ยถามคนถามว่าใส่แล้วหายใจออกไหม ต้องบอกว่าไม่ออกครับ <laughs> คือมันผมว่ามันเอาทำเท่อย่างเดียว เนี่ยใส่ไปอ่ะมันหามันหายใจออกแหละ มันมีรูอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันหายใจยากกว่าปกติค่อนข้างมากนะครับ ชุดของ Gnuhr นะครับ แบรนด์จากประเทศอเมริกา ที่ได้ความแฟชั่นไม่ซ้ำใครด้วยตอนนี้ไม่มีขายในไทยนะครับ เป้น้ำจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เนาะ ไอ้ตัวนี้อยู่ประมาณพันกว่าๆรวมๆแล้วมันก็เกือบเกือบหมื่นกว่าๆนั่นแหละ แล้วก็อาจจะโดนภาษีตามปกติเวลาสั่งของมาจากต่างประเทศนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กันหน่อย ช่วยแชร์กันหน่อยนะกันนะ ไปแล้วครับ